เสมอสามประตูต่อสามกำลังยิงลูกโทษค่ะ
ผลของการเสี่ยงนะครับเมี่ยงแคนดวนนะครับจะเป็นฝ่ายยิงก่อนนะครับยิงเพื่อขึ้นนำนะครับเพื่อความได้เปรียบคนแรกนะครับของโรงเรียนเมี่ยงแคนดวนนะครับ ลองดูครับลูกนี้
บอเข่าบอเข่าบอเข่า เอ้ยตายแล้ว งามแท้นอ
ไม่พลาดครับ
ลูกแรกเขา
สำหรับตัวจี๊ดของเมี่ยงแคนดวนนะครับ ยิงประตูขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
เข่าเด้อลูกเด้อ ลูกแรกนี่
มาดูคนที่สองคนคนแรกนะครับคนแรกของสะกำแพง วิทยาคม นี่คือตัวจี๊ดนะครับตัวจี๊ด ยังอยู่ในโผของอ่ารับรางวัล Man of the Match ประจำทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
เอ๊
เข้าเหมือนกันครับ
เข่าคือกัน
การตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
<coughs> จับดีๆนะอ้วนเอ้ยเซฟดีๆนี่เซฟออกหน่วยหนึ่งนะ
คนที่สองของเมี่ยงแคนดวนนะครับหมายเลขห้า ห้าหรือหก
เอ้ ยสุดยอดสุดยอดโอ้
นะครับ
โคตรดีโคตรดีเขาไม่บอกข้าวเดียวได้เลย
ลูกนี้ของสะกำแพงวิทยาคมคนที่สองนะครับ ยิงเพื่อขึ้นนำนะครับหมายเลขเจ็ด
<laughs>
คนที่สองของสะกำแพง ยิงลูกนี้
อ้าวอีหยังมันยิงควายโผดบ่คุณครูฮะ <laughs> มันยิงควายโผดบ่ <laughs> ไปยิงใส่มือเขาเนี่ย
ตอนนี้สถานการณ์ยังเสมอกันอยู่นะครับ
ไปยิงใส่มือเขาเนี่ย
พลาดไปฝั่งละลูกฝั่งละคนนะครับ คนที่สามของ
เซฟไหมเซฟไหม
ห้า